สวัสดีครับผมอาจารย์เก่ง Camper Van นะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่บริษัททรีทาน มาดู หลังคา pop-up ของรถปิกอัพนะฮะ มาพบกับพี่ชัยยา
สวัสดีครับ
พี่ชัยยาครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็มาดูนะแต่ตอนแรกว่าจะมาดูเฉยๆแต่ดูว่าถูกใจอาจจะซื้อเลย เพราะว่า รถตู้ผมนะก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมส่งต่อให้กับคุณกิต ไปดูแลต่อนะครับเนื่องจาก รถตู้ผมเนี่ยมันหลังคาเตี้ยเนาะพอนอน4คนแล้วมันไม่ค่อย สะดวก เดี๋ยวเราจะลองวันนี้ดูพอดีผมมีรถวีโก้4ประตูอยู่คันหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้งาน จะซื้อของพี่ชัยยาเนี่ยมาวางก่อน ดูแล้วก็กว้างขวางดีนะครับเดี๋ยวให้พี่ชัยยาอธิบายดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ฟังก์ชันการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ครับนี่เป็นรุ่นสำหรับ4คนนะครับส่วนหลังคาเนี่ยเป็นเล็กๆแข็งแรงครับยกขึ้นยกลงน้ำหนักเบาครับแข็งแรงครับภายในก็จะมีเตียงนอน ด้านบนนะครับ ต่อได้ความยาว1.90 เมตรครับ ต่อได้2 ถึง 3 คนนะครับด้านบนนะครับ
ครับ
ด้านล่างก็มีโต๊ะนั่งทานกาแฟ นะครับมีโต๊ะเก้าอี้นั่งได้มีชั้นเก็บของครับ
วัสดุเป็นอะไรบ้างครับพี่
วัสดุเป็นเหล็กอลูซิงค์ครับกับอลูมิเนียมบางส่วนครับ
แล้วตรงผ้านะฮะ
ตรงผ้าเป็นแคนวาสครับเป็นแคนวาสกันน้ำได้ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวมันก็จะ
แข็งแรงครับแข็งแรงทนทาน
ดึง
ตัวเชือกนี่เอาไว้ดึงรวบเวลาเราเอากระบะลงจะได้ไม่ปลิ้นนะครับ เวลาเราปิดจะได้สะดวกมากขึ้น
ครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ชายาเปิดหน้าต่างข้างให้ดูหน่อยครับ นี่ ดูด้านนี้
แต่ละข้างของเต็นท์จะมีหน้าต่างข้างละ2 บานนะครับด้านหัวมีหนึ่งบานด้านท้ายครับอีก1 บานครับ
เปิดหน้าต่างรอบทิศก็น่าจะเย็นแล้วนะครับตอนแรกผมว่าจะติดแอร์นะแต่มาดูพื้นที่แล้วมันไม่พอผมจะติดแอร์บ้านเหมือนเดิมนี่แหละ ที่มันไม่พอฮะเดี๋ยวไว้ค่อยคิดอีกทีหนึ่ง ข้างบนมันกลางเป็นเตียงได้นะครับเดี๋ยวถึงบ้านแล้ว ผมลองกางให้ดูอีกที สวยดีนะครับเหมือนงานเมืองนอกเลยเนาะ แจ๋วมากครับผลงานคนไทย เดี๋ยวให้พี่ ชัยยาบอกเบอร์โทรช่องทางการติดต่อพูดกับกล้องได้เลยครับ
ครับ 081-937-6584 ครับผมชยาครับ
ครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
สถานที่ครับผม
อยู่อำเภอบางปะกงครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
ได้ครับเดี๋ยว
ครับ
ยกขึ้นรถแล้วเรามาถ่ายกันดูอีกทีนะครับ
ครับครับ
โอเคขอบคุณมาก ตอนนี้กำลังวัดขนาดนะครับ กว้างคูณยาวของกระบะว่าใส่ได้พอดีไหมนะครับวัด ครั้งสุดท้าย จริงๆมันก็ลงได้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับแต่วัดขนาดอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับ ตอนนี้พี่ชัยยาก็หากุญแจให้ กุญแจล็อกได้รอบคันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ โรงงาน แกทำขนส่งนะครับทำตู้รถเนี่ยรถ ทำขนส่งด้วยแล้วก็รับต่อตู้ด้วย ตู้นี้มีหลายแบบนะฮะ ลองดูคันนี้นะ อันนี้เป็น cargo box เปิด3ด้าน ผมเริ่มถามราคาพี่ชัยยาเลย ราคาตัวนี้ครับผมเอาราคาปกติเลยมีกี่รุ่นบ้างครับ
ตอนนี้เรามี2รุ่นครับเป็นแคปกับ4ประตู ราคา4ประตูจะ 79,000 บาทครับผม ราคาแคป 85,000 บาทครับผม
อ๋อแคปจะแพงกว่าเพราะว่ามันยาวกว่าหน่อยหนึ่งครับ
มันยาวกว่าใช่ครับใช่ครับ
พี่ชัยยาพามาดูคันนี้หน่อยครับเปิด3ด้านนี้เผื่อสมาชิกสนใจนะ
ครับ
นี่ใครอยากทำ รถบ้านแบบใหญ่ๆนี่ผมว่าแบบนี้จบเลยนะเนี่ย
ขายของได้เป็นรถบ้านได้เปิดข้างนี้เราพันข้างท้ายนี่เป็นลิฟต์ท้ายเป็นลิฟต์เลย
ไหนพี่พาไปดูหน่อย
ยกขึ้นลงได้ เป็นใช้ไฮดรอลิกลิฟต์ตอนนี้พอดีเราแบตออกไปเป็นลิฟต์ปิดฝาท้ายได้
อ๋อ
สะดวกขายของได้ไปเป็นรถบ้านได้
ครับเนี่ยแปลงเป็นรถบ้านนี้ใหญ่เลยครับใช้กระบะหัวเดียวนะครับ
ขายพร้อมรถเลยคันนี้ครับ
อ๋อขายพร้อมรถเลยเท่าไหร่ครับพี่เผื่อขายได้
อันนี้ขาย230,000ครับ
โอ้ไม่แพงนะฮะ
ราคาไม่แพงครับ
โอ้สวยงาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู Pop Up Box ยกขึ้นรถกัน สวัสดีครับมารีวิวกันต่อวันที่2นะครับ เนื่องจากเมื่อวานพอติดตั้งเสร็จแล้วมันฝนตกนะฮะก็เลยต้องกลับมาบ้านก่อนเลยไม่ทันได้รีวิวที่โรงงาน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับความรู้สึก หลังจากติดตั้งแล้วขับกลับเนี่ยก็รถก็หนักขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจมลงไปประมาณ2เซน นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ รถผมเนี่ยยกสูง 3 นิ้วนะครับ พอติดตั้งปุ๊บคือเดิมท้ายมันจะโด่งๆนิดนึง พอเอา กล่องวางลงไปเนี่ยท้ายมันก็จะจมลงนะกลายเป็นเสมอกับด้านหน้าหรืออาจจะหน้าแหงนนิดๆนะ ผมอาจจะต้องไป เสริมตรงเตงหลังให้ยาวขึ้นมา1 นิ้ว เวลาวางกล่องลงไปมันก็จะได้พอดีพอดีนะครับ ทีนี้ภาพนิ่งนะเผยแพร่ออกไปปุ๊บคนก็ถามมาว่าทำไมไม่เอาด้านหน้าให้มันยาวหน่อยคือช่วง ตรงนี้ครับให้มันยาวเสมอหัวเก๋ง คือตรงนี้เป็นงานสั่งทำได้นะครับแล้วแต่ท่านที่ต้องการเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยแค่นี้เพียงพอแล้วเพราะพื้นที่ตรงด้านหน้าเนี่ยครับ ผมจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นอาจจะวางแหลก หลังคา แผงโซลาร์เซลล์หรือวางคอยร้อนของแอร์อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตผมเลยเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้แต่ข้างในมันกว้างอยู่นะครับ หลายคนถามมาแล้วฮะผมปล่อยภาพนิ่งออกไปเนี่ยหลายคนถามมาทำไมไม่เอาตรงนั้นอย่างนั้นไม่เอาตรงนั้นอย่างนี้ท้ายต้องยื่นออกมาอีกด้านกว้างควรจะกว้างออกมาอีกอันนี้แล้วแต่เลยครับเพราะว่างานของพี่ชัยยาเนี่ยคืองานสั่งทำนะครับ ท่านต้องการแบบไหนเนี่ยท่านสั่งได้เลยนะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของ free size คือยกมาวาง ได้กับทุกรุ่นรถจะเห็นว่ามันอาจจะมี gap หรือช่องว่างตรงนี้เยอะ นะครับ อันเนี้ยถ้าใครซีเรียสตรงนี้ก็สามารถสั่งทำเอารถเข้าไปวัดให้มันพอดี ตัวรถของท่านได้เลย นะแต่สำหรับตัวผมนะไม่ซีเรียสมากนะครับเพราะว่ามันวางไปมันก็ดูแล้วมันก็โอเคนะพอใช้ได้เดี๋ยวเรามาต่อยอดทำอย่างอื่น ที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือรุ่นถูกสุด คือไม่มีอะไรเลยนะครับที่เหลือเรามาทำเอง สำหรับท่านที่อยากจะเพิ่มตรงนั้นตรงนี้หรืออยากจะดีไซน์เป็นทรงอื่นแจ้งทางพี่ชัยยาได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านหน้ารถบ้างนะ มามุมหน้านี้นะฮะ จะเห็นว่าค่อนข้างเหลี่ยมๆนะฮะ ต้านลมพอสมควรผมว่านะ อาจจะต้องมีการเสริมแฟริ่งให้ลมมันเหินขึ้นไป หรือรุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะต้องทำด้านหน้าให้มันแหลมๆลู่ลมนิดนึง ตรงช่วงนี้ครับ ให้มันเอนลงมานะรับกับหลังคาให้มันลู่ลม เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ถ้าเราจะเปิดหลังคา เปิดตัว pop-up เนี่ยเราเปิดคลิปรอไว้เลยแบบนี้ครับใช้งานง่าย เปิดคลิปแบบนี้ เหมือนล็อกกระเป๋าทั่วไป4ตัวรอบด้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเรายกจากด้านใน สะดวกนะครับ สะดวกมาก ถ้าใครเคยใช้เต็นท์หลังคามาแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกัน จากนั้นเราก็เปิดฝาท้าย ตรงนี้อีกนะ ถ้าใครอยากดีไซน์ให้มันยาวลงมา ถึงนี่เลยก็ได้นะครับ บอกพี่ชัยยาออกแบบใหม่นะ คือ ให้มันยื่นมาถึงนี่เลย แล้วใส่แบบไม่ปิดฝาท้าย เนี่ยมันจะได้พื้นที่มาอีก ประมาณฟุตกว่าๆนะครับ สามารถทำได้ ใส่แบบไม่ปิดฝาท้าย แล้วประตู สามารถดีไซน์เป็นประตู เปิด2บานได้ที่เรียกว่าประตูตู้กับข้าว อันนี้มันคืองานตามสั่งเลยครับ ดังนั้นยังไม่ต้องติอันนี้ แล้วแต่ท่านจะเอาแบบไหนนะครับ เปิดมาพบประตูกว้าง 50 เซน ไปดูภายในกัน เดี๋ยวเราจะยกหลังคาขึ้นก่อนนะครับ จะได้ปลอดโปร่ง หลังคาเป็นแบบนี้นะ เป็นเหล็ก แล้วเขาก็หุ้มไอ้กำมะหยี่มาให้1ชั้น มันก็ยังร้อนอยู่ ผมถามพี่ชัยยาว่าไอ้เหล็ก subframe พวกนี้มันแข็งแรงไหม ยิงน็อตเพิ่มได้ไหม แกบอกว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะแผ่นฟอยล์กันร้อน แล้วก็ยิงแผ่นไม้ปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้มัน กันร้อนได้หน่อย อ่ะทีนี้จะเห็นคานตัว X นะครับ เราก็ดันคานนี้ขึ้นไปตรงๆ ดันขึ้นนะมันก็จะขึ้นเลย มันมีโช้คช่วยผ่อนแรงเห็นไหมครับ ทำได้คนเดียวเลยครับ มันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมาเลย นะครับ ดันมือเดียวเห็นไหมมือหนึ่งผมถือกล้องอยู่ แล้วก็ เสียบสลักกันไหล เห็นลูกปืนได้ไหมครับ ตลับลูกปืนเนี่ยยัดเข้าไปอย่างนี้ ล็อก กันไหล อีกข้างหนึ่งเหมือนกันล็อกกันไหล เวลานอนอยู่จะได้ไม่ยุบมาทับคนนะครับ เรียกว่าโอเคมีระบบ safety ผมยัดไว้คร่าวๆก่อนนะ ประมาณนี้ การกลางนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มปูเตียง เดี๋ยวโทษทีครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างก่อน ด้านล่างแบบนี้ หน้าต่างเปิดได้นะ อันเนี้ยเป็นหิ้งเป็นชั้น2ชั้นไว้วางของ แต่ความรู้สึกผมนะ ไอ้ชั้นบนเนี่ยควรทำแบบพับเก็บได้ นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาดัดแปลงเองนิดหน่อย ไม่งั้นมันเกะกะเดี๋ยวดูมุมไกลๆ มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ หน้าต่างเปิดได้ เปิดหน้าต่างก่อน หน้าต่างนะครับ เปิดจากด้านนอก เป็นระบบมีโชคอัพช่วยผ่อนแรงเหมือนกัน เปิดค้างได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ใช้เหล็กค้ำ เปิด2ด้านนะ ลมจะได้เข้า เนี่ยครับ นะเข้าไปใหม่ เห็นไหมเห็นชั้นที่ผมบอกนะ ไม่รู้จะมีทำไมนะฮะเดี๋ยวผมดัดแปลงดีกว่าเอาแบบถอดได้ดีกว่า แล้วก็มี ฝั่งนี้เป็นเบาะนะครับ ปูไว้เฉยๆนั่งได้นะครับแล้วก็โต๊ะพับ ล็อกอัตโนมัตินะครับ ลักษณะนี้ ไม่ใช้เราก็กดปุ่มเก็บ พับเก็บไปก่อนนะครับ ช่องนี้เปิดเพื่อ ดูเอาไว้ล้วงมือไปยึดนะครับยึดตัวกล่องเนี่ยตัวบล็อก กับหูเดิมของรถเห็นไหมครับยึดเนี่ยใช้เกลียวเร่งยึดแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย ยึดสี่หูนะครับ คือลักษณะมันเป็นกล่องนะครับวางลงไปไม่ได้ติดตั้งถาวรกับตัวรถนะครับ จากนั้นเรามาดูการกางที่นอนด้านบนนะครับ เราก็จะหยิบแผ่นไม้2แผ่นนี้ ออกมาปูนะครับบนเหล็กเนี่ยก็คือเลื่อนออกมามาวางตรงเหล็กนี้นะครับ ทีนี้ผมทำมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวผมขอ ทำ2มือแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับ ลักษณะของชั้น2จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเมื่อกี้ผมยกไม้แผ่น2แผ่นนี้มาต่อกันเนี่ยครับ2ชิ้นนี้นะ ยกมาต่อกันแล้วเบาะเขาแถมมาให้แล้ว ความกว้างยาวของที่นอนชั้น2นะครับหรือตรงส่วนของที่มัน pop up ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่1.90 เมตรคูณ1.60 เมตร ซึ่งผมว่าเพียงพอนะครับนอน4คนสบายๆเลย แต่ถ้าใคร อยากจะสั่งทำให้ตรงด้านหัวนู้น ยืดออกไปอีกมันก็จะได้อีกตั้ง20เซนนะให้มันเสมอกับหัวเก๋งด้านหน้าอันนี้สามารถสั่งทำได้ นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับมันก็จะได้ยืดออกไปเป็น2เมตร20โดยประมาณนะครับแต่ของผมเนี่ย1.90 เมตรคูณ1.60 เมตร นอน4คนเนี่ยสบายๆนะครับผู้ใหญ่2เด็ก2ถือว่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ระยะจากพื้น ถึงหลังคาผมยังไม่ได้วัดผมวัดก่อน จากที่นอนนะครับจากตัวที่นอนชั้น2เนี่ยถึงหลังคา อยู่ที่ ประมาณ 95 เซน นะครับก็คือเรียกว่านั่งได้อะนั่งขัดสมาธิเล่นกันได้ถ้าเด็กๆก็คือสบายๆนะถ้าผู้ใหญ่ก็นั่งขัดสมาธิ แล้วก็อันนี้ก็เปิดได้นะครับหน้าต่าง 5 ช่อง ด้านหลังด้วย อันนี้ผมรีวิวในฐานะผู้ใช้งานนะครับในฐานะ user นะในฐานะลูกค้านั่นแหละ คงไม่ได้ละเอียดมากถึงขนาดสเปค เป็นแบบกว้างยาวกี่มิลกี่มิลอะไรแบบนั้นเหล็กหนากี่มิลอันนี้เดี๋ยวให้ทางโรงงานเขาทำรีวิวโดยละเอียดสินค้าของเขาอีกทีนะครับ ผมรีวิวในฐานะผู้ใช้งานนะ ก็เอาคร่าวๆที่เราใช้นะครับ กว้างยาวของด้านล่างวัดเลยนะครับกว้างยาวของตู้ล่าง 1.60 เมตรนะครับ 1.60 เมตรแล้วก็ส่วนด้านนี้ ด้านยาวอยู่ที่1.40 เมตร นะครับชั้นล่าง1.60 เมตรคูณ1.40 เมตร จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะมาดูอีกทีข้างนอก ตอนกลางแล้วหน้าตาเป็นยังไง เห็นไหมครับ ดูรอบๆ จะเหมือน รถปิกอัพที่วางเต็นท์หลังคานะครับ เพียงแต่ว่า เต็นท์หลังคานี้เป็นบล็อกยาวลงไปด้วย ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ใครที่มีรถกระบะรถปิกอัพอยู่แล้ว อยากจะมาลองทำดูแบบไม่เสียรถไม่ช้ำรถเลยนะเพราะว่ามันเป็นแค่กล่องวางลงไปบนกระบะเฉยๆส่วนที่บางท่านถามมาในเพจ Facebook ของผมนะครับว่า ตอนยกเข้ายกออกทำยังไง เมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายไว้เพราะผมเป็นคนขับเองนะก็เลยไม่มีคนถ่ายให้เขาจะมีขาแถมมาให้นะครับ ยึดตรงเนี้ย4ขา ตรงนี้นะครับ ตั้งพื้นไว้จากนั้น ก็เอาแม่แรงยกให้มันลอยสักประมาณเซน2เซน แล้วเราก็ขับรถออกไปเลย มันก็จะตั้งพื้นอยู่บนขา4ขา เวลาใส่ก็เหมือนกันก็คือมันตั้งพื้นไว้ปุ๊บเราก็ถอยรถเข้ามาตรงๆ ให้คนโบกท้าย1คนนะครับเล็งดีๆแล้วถอยเสียบเข้ามา ผมมีวิธีเล็งของผมอยู่เขาจะมีขีดขีดอยู่ตรงข้างไอ้ข้างบล็อกเขาเนี่ยฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ 1 2 3 4สำหรับรถผมเนี่ย เล็งให้ขอบนี้ตรงขีดที่3แล้วมันจะถอยเสียบพอดีเลย คือผมมองแต่กระจกนี้นะฮะ ผมมองแต่กระจกเนี้ย เห็นในกล้องไหม มองกระจกนี้นะมันจะเห็นขีดตรงนี้ ผมก็นับไป1 2 3ขีดที่3ปุ๊บผมถอยเสียบเลย มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ แต่คนขับต้องมีประสบการณ์หน่อยนะฮะค่อยๆถอยนะอย่ากระโชกโฮกฮากเดี๋ยวชนขาล้มพับลงมา ไม่ยากนะครับไม่ยากแต่เหนื่อย ก็คือมันเหนื่อยตอนไขขาเนี่ยไขเข้าไขออกเนี่ย ทำคนเดียวเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย แต่ถ้าทำ4คนคนละขาก็แป๊บเดียว หรือ2คนทำคนละฝั่งก็แป๊บเดียว แต่สำหรับผมคิดว่า คงไม่ถอดเร็วๆนี้แล้วแหละก็วางไปก่อนมันไม่เป็นไร พอวางเสร็จเราก็ยึดที่หูที่เมื่อกี้ให้ดูด้านหน้าอันนี้ดูด้านหลังเห็นไหมครับ ใช้เกลียวเร่งยึดกับหูรถเดิมมันเนี่ยแหละฮะแล้วก็ขันเกลียวเร่งให้ตึงทั้งสองข้าง ตรงเนี้ยมันจะมีแกปช่องว่างตรงนี้ เราสามารถวางแกลลอนน้ำหรือใส่ของใส่อะไรเตาแก๊สปิกนิกโต๊ะพับอะไรใส่ได้อีกหรือใครจะสั่งให้ทำเต็มช่องนี้เลยก็ได้นะครับคือวางตัวบล็อกเนี่ย ให้มันวางสนิทเลย ก็ได้เราก็จะได้พื้นที่ภายในตรงนี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ทีนี้ดูสภาพรอบด้านแล้วนะครับมาดูวิธีการเก็บ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าไอ้เชือกแดงๆเนี่ยมีไว้ทำไม มันคืออุปกรณ์สำคัญนะครับทำให้เราเก็บง่ายขึ้น คือการดึงเชือก แล้วเต็นท์มันจะหุบเข้าข้างในนะครับโดยการดึงแบบนี้อัตโนมือ เดี๋ยวเรามาดูการเก็บนะเก็บไม่ยากครับเก็บไม่ยาก ถ้าไม่มีไอ้เชือกแดงเนี่ยมันจะปิ้นออกข้างมาดูวิธีการเก็บ ตัวเบาะที่นอนนี้ยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพับโชว์ก่อน เราก็ดึงตรงคานเนี่ยครับ ผมใช้มือเปล่าเลยมือเดียวดึงเลย มันมีโช้คผ่อนแรงตรงนี้เห็นไหมครับโช้คสองข้าง ดึงลงก็ยุบลงมาเลยฮะอ้าวลืม safety ถึงว่าดึงนี่ เห็นไหมครับกันมันยุบ ดึงสลัก safety ก่อน ดึงคานลง นี่มือเดียวเลย พอมันยุบลงมาครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ ผ้าใบมันปิ้นไปข้างนอกแล้ว มันปิ้นไปข้างนอกเก็บยาก เรามาดึงเชือกแดง หรือให้อีกคนคอยดึงข้างนอกก็ได้ครับ ดึงปุ๊บ มันจะรวบเข้าไปเลย ออกมาข้างนอกครับแล้วก็ดึงหูนี้ให้มันจมลงไปนะครับ เชือกแดงแล้วก็ยัดกลับไปข้างในดึงหูนี้ปิดเลย ขออนุญาตตัดคลิปให้มันสั้นนิดนึงเมื่อกี้ เดี๋ยวคนจะสงสัยมันปิดยากหรือเปล่าอาจารย์เก่งแอบตัดคลิป ไม่ยากนะครับแต่ว่าผมมือเดียวไงมันไม่ถนัดเลยต้องวางกล้อง เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปิดลงมาแล้ว ถ้ามันมีปิ้นออกด้านไหนเราก็เอามือยัดเข้าไปนะครับ ตะกี้ผมยัดสองมือก็เลยต้องวางกล้อง นะครับจะมีปิ้นแบบนี้นะเราก็เอามือยัดดันเข้าไป ยัดเข้าไปนิดหน่อย จากนั้นก็ล็อกเหมือนเดิมเหมือนล็อกกระเป๋าง่ายๆเนี่ยผมทำมือเดียวหมดเลยนะ ก็เลยจะ ช้ากว่าคนอื่น อ้าวเสร็จแล้ว เก็บเรียบร้อยเห็นไหมครับ พับเก็บเราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับเคลื่อนที่ได้ สำหรับ การตกแต่งต่อไปอย่างที่บอกค่อนข้างร้อนนะครับร้อนมากเลยผมว่า จะต้องทำ หลังคา บุกันร้อนสักหนึ่งชั้น อย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับร้อนจัด เดี๋ยวผมจะซื้อฟอยล์กันร้อนมาแล้วก็อาจจะทำฝ้าหลังคา ด้วยไม้หรือแผ่นอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยคิด อาจจะตีไม้ข้างในให้มันสวยๆเหมือนรถตู้ แล้วก็ติดไฟส่องสว่างอันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไฟส่องสว่างอะไรก็ไม่มีสักอย่าง เดี๋ยวเรามาติดเพิ่มเอาเดี๋ยวค่อยดีไซน์ว่าจะเอาไฟส่องสว่างไว้ตรงไหนบ้างนะครับก็รอติดตาม EP ต่อไปแล้วกัน อย่างที่ผมบอกผมเลือกเอาแบบ รุ่นถูกสุดไม่มีอะไรเลย เหมาะกับนัก DIY อย่างเรา ก็คือมาแต่งภายในเอาเองแต่ถ้าให้ผมทำตัวทั้งกล่องแบบนี้ บอกเลยว่าผมไม่มีปัญญาทำนะ สำหรับท่านที่มีฝีมือในการเชื่อมเหล็กตัดเหล็กหรืออยากหัดทำเนี่ย สามารถทำได้นะครับบางคน ดูด้วยตาแล้วบอกโอ้ยทำเองก็ได้อย่างนี้อ่ะได้เลยครับงั้นก็ทำเลยสำหรับคนที่มีความสามารถ สำหรับผมนี่ไม่ไหว เกินความสามารถนะครับ งานเชื่อมผมนี่ บอกเลยว่า ไม่ได้เรื่องนะครับ ให้มืออาชีพเขาทำดีกว่า ถ้าคนทำเป็นบอกทำได้ก็สามารถทำเองได้ แต่สำหรับของผมเอาง่ายนะ จ้างช่างมืออาชีพเขาทำดีกว่า ติดต่อได้นะครับ ของที่นี่นะ ผมไม่ได้รับทำนะครับ ของบริษัททรีทรานเขานะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตาม EP 2 ว่าจะตกแต่งภายในให้เป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากครับ